ดูดวงเส้นลายมือ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ การดูลายมือเป็นศาสตร์ที่มีมานานมากตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นความเชื่อโบราณที่บอกได้เลยว่าแม่นยำมากๆ ลักษณะเด่นของเส้นลายมือที่บ่งบอกว่าอนาคตจะเป็นเศรษฐีจริงหรือไม่ มาดูกันเลย รีบหงายมือขึ้นมาดู กากบาทกลางฝ่ามือ ถือว่าเป็นเรื่องยากมากๆ ที่ใครจะมีเส้นกากบาทนี้ ถือว่าโชคดีที่สุด โชคดีสุดๆเลย เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มีความหมายดังนี้ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่มือข้างซ้าย หรือมือข้างขวา หรือมีทั้งสองฝ่ามือก็ดี มักจะขึ้นอยู่ในลายมือของ หนึ่ง เป็นคนผู้ที่มีเหตุมีผล ชอบที่จะสอนและแนะนำให้ความคิดเห็นเป็นที่ปรึกษากับทุกๆคน เพราะเป็นคนชอบค้นหาแสวงหาความรู้ ชอบช่วยทำให้คนอื่นมีความสุขและมีความเจริญในชีวิต ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่ในมือของเจ้าอาวาส เกจิอาจารย์ ครูบาอาจารย์ หรือผู้ชำนาญการทางด้านใดด้านหนึ่ง สอง เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มักมีจิตใจ เข้มแข็ง หนักแน่น และมีจุดยืนของตนเองที่ชัดเจน ยิ่งมีอยู่ในบุคคลที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้ว จะยิ่งชอบค้นหา แสวงหา กากบาทนั้นยิ่งกว้างใหญ่ ยิ่งดี แสดงถึงเป็นคนจริงใจ เป็นคนมีระเบียบวินัย จะทำอะไรก็มีหลักยึดหลักการ แต่เมื่ออายุเดินทางไปถึงจุดกากบาท อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาในชีวิต แต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สาม เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ระวัง หากไปกลั่นแกล้งใคร หรือทำผิดประการใด ก็จะโดนลงโทษเหมือนที่ทำไว้เช่นเดียวกัน เพราะบางตำราท่านบอกว่า ลายมือกากบาทจะมีพลังสะท้อนกลับเร็วและแรงจนรู้สึกได้เลย คนที่มีเส้นนี้ส่วนใหญ่เจอประสบการณ์ว่าปกติไม่ค่อยทำร้ายให้ร้าย หรือทำผู้อื่นเดือดร้อนก่อน แต่ถ้าอยู่ดีๆ วันดีคืนดี มีใครคิดทำเรื่องไม่ดีต่อเรา แต่เราไม่ผิด เขาคนนั้นก็จะวิบัติไปเองอย่างรวดเร็ว แบบไม่ต้องรอชาติหน้า เห็นกันต่อหน้าต่อตาเลยก็มี หรือถ้าเคยมีคนให้ร้ายเรา โดยที่เราไม่ผิด เขาต้องร้องขอโทษไหว้เรา ทั้งที่เราไม่เคยขอให้เขามาขอโทษเลย แต่ถ้าเมื่อใดหากเราทำผิดขึ้นมา เราก็จะสะดุดทุกเรื่อง ไร้ความก้าวหน้า ย่ำอยู่ที่เดิม ทั้งการงาน การเงิน ความรัก ดังนั้นใครที่มีเส้นกากบาทบนฝ่ามือนี้ ต้องระวังตัว ระวังใจอย่างมาก สี่ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เรียกว่าเป็นเส้นเหลือเชื่อ เส้นหนึ่ง โดยทางพระเรียกว่า เส้นผลบุญ และเส้นเวรกรรม ที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนที่แล้ว เพราะบางคนที่มีเส้นนี้อาจจะสามารถระลึกชาติได้อีกด้วย ห้า เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ถือเป็นเส้นปกป้องช่วยเหลือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง บางคนรอดตายมาหลายรอบ โดนรถเกือบชน เอาตัวรอดมาได้อย่างบุดหวิด รถพังยับเยิน แต่บางทีคนขับไม่เป็นอะไร หรือบางครั้งเจอกับอุปสรรคมรสุมชีวิต หนทางมืดมนสาหัส จนคิดว่าจะนำพาชีวิตฝ่าปัญหานี้ไปได้ยังไง แต่และแล้วก็รอดผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดี ก็เพราะเส้นกากบาทนี่แหละ หก เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นเส้นของคนที่มีซิกเซนส์ลางสังหรณ์ เส้นสัมผัสที่หก มีลางสังหรณ์แม่นยำ มักเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า หรือฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าอยู่บ่อยๆ บางคนก็จะเจอกับวิญญาณ หรือบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ บางคนรู้สึกรับรู้ถึงเรื่องราวลี้ลับ อีกทั้งสนใจด้านโหราศาสตร์ สนใจในทางธรรมะเข้าถึงสัจธรรมธรรมะได้ง่ายๆ หากถ้าพูดถึงเรื่องที่ไม่สามารถมองเห็นได้ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ถือว่าเป็นคนที่มีสัมผัสที่หก บางครั้งอาจสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง อาจได้ยินอะไรแววแววบ่อยครั้ง ทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดี โดยบางครั้งมีเสียง หรือบางสิ่งบางอย่าง เพื่อมาบอกเตือนให้หยุดหรือว่าระวังตัวนั่นเอง เจ็ด เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะเป็นคนที่แคล้วคลาดอยู่ตลอด รอดปลอดภัยอยู่เสมอ ไม่ค่อยมีศัตรู เพราะศัตรูมักจะแพ้ภัยตนเองไปในที่สุด หรือศัตรูกลับมาเป็นมิตรนั่นเอง เขาเรียกกันว่าเป็นคนที่มีพระเกศคุ้มครอง แปด เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าที่จะทำ เป็นคนที่มีความห้าวหาญ กล้าหาญ อารมณ์ร้อนในบางครั้ง แต่ในบางครั้งอารมณ์ก็เย็นเหมือนดังธารน้ำไหล ในช่วงเวลาที่จะต้องใช้ความร้อนหรือความกล้าหาญก็จะใช้เป็น และเวลาบทที่จะเย็นก็เย็นโดยเป็นเหมือนน้ำแข็งเลย คือรู้ว่าเวลาไหนต้องทำอย่างไร รู้จักพลิกแพลงชีวิตได้ทุกวิกฤตนั่นเอง เก้า เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ส่วนใหญ่เป็นคนพูดจาตรงๆ ไม่อ้อมค้อม แต่มีความจริงใจ ลักษณะนิสัย ไม่พูดพร่ำทำเพลง พูดจาตรงไปตรงมา แต่เป็นคนจริงใจ มีน้ำใจดีงาม ยิ่งใครคนไหนมีกากบาทกลางฝ่ามือที่ชัดเจนมาก เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีบุญบารมีมาก วาสนามาก บางทีอาจสามารถระลึกชาติได้ด้วยความรู้สึก จึงทำหน้าที่เพื่อช่วยเหลือผู้คนทั่วไป บางคนบวชเป็นพระไม่สึก มักจะชอบอยู่กับป่ากับเขาหรือปลีกวิเวกได้ดี ก็แล้วแต่เหตุการณ์สถานการณ์ของผู้นั้นอีกที บางคนทำหน้าที่เป็นครู บางคนเป็นหมอ รวมทั้งหมอดู เพราะยังมีซิกเซนส์ลางสังหรณ์ได้อีกด้วย อย่างไรก็ดี ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หากมีข้างใดข้างหนึ่ง ก็จะมีนิสัยคือ ถ้าผู้หญิงมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือข้างเดียว ก็มักมีนิสัย กล้าหาญ เด็ดเดี่ยว ใจร้อน นักรบ รักความยุติธรรม นิสัยจะละไม้คล้ายผู้ชาย อย่างนั้นเลย สิบ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะมีปัญหาเรื่องความรัก เพราะเนื่องจากความฉลาดและความเป็นคนช่างสังเกตเกิน อีกทั้งบางคนที่มีความอ่อนไหวมากๆ ในเรื่องของความรักทำให้กลายเป็นหวาดระแวงขี้หึง จึงนำไปสังเกตความประพฤติจับผิดแฟนหรือคนรักทำให้ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน และสุดท้ายต้องเลิกรากันไป แต่ก็ไม่ใช่จะเกิดกับทุกคน เพราะหากบางท่านนำไปมองแล้วนำมาปรง มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆของคนที่เรารัก โดยไม่หวาดระแวงกัน จึงกลับกลายเป็นคนที่เอาอกเอาใจเก่ง และมีความสุขในเรื่องความรักก็ได้เช่นกัน นี่แหละเห็นถึงความเป็นคนฉลาด เป็นคนที่ช่างสังเกตเกิน แล้วหรือยัง ถ้าหากไม่รู้จักนำไปใช้ให้เป็น สิ่งที่มีก็จะเป็นดาบสองคมได้เช่นกัน สิบเอ็ด ท้ายนี้ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ถือว่าเป็นคนที่รักครอบครัวมาก ชอบที่จะเห็นความสุขของครอบครัวมากกว่า ชอบช่วยเหลือด้วยความจริงใจ ใจจริง และอนาคตเป็นคนที่รวยได้อย่างแน่นอน ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ